นี่พบกับช่องติมตัง family
วันนี้ที่โรงเรียนเขาให้ประกวดกระบายสีหนูยังไม่เสร็จเห็นไหมสวยไหมคะทุกคน
โรงเรียนในสมมุติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนในสมมุติ เดี๋ยวเราจะมาแกะขนมเบอร์เกอร์ก่อนนะคะ
โอ้โหไหลเลย
ได้รูปอะไรคะ
เหลือวันเดียวที่จะต้องไปโรงเรียน
นี่ขนมเบอร์เกอร์
นี่ค่ะ
นี่ค่ะไหนชูให้ดูหน่อยค่ะ โอเค ขนมเบอร์เกอร์
นี่
ข้างในเป็นยังไงคะ
มีผักมีชีส
มีชีส มีผัก
ว้าว
ว้าว วันนี้ช่องติมตัง family มาแกะขนมเบอร์เกอร์กันนะคะทุกคน
มีผักเนี่ย
มีอะไรบ้างคะเบอร์เกอร์
มีผัก
มีผักแล้วก็มีอะไรอีกคะ
เบอร์เกอร์ทำไมมันเอียงขนาดนี้เนี่ย
<laughs> มีขนมปังอันนั้นคืออะไรพี่ติม
นี่มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็ผัก
ไม่อ๋อเนื้อ
เนื้อ
แล้วก็มีผัก
แล้วก็มีผัก
ว่า
แตนแตน
เรากินกันไหม
โอ้คนตายอยู่นี่นะเนี่ยอยู่ในก้านเนี่ย
เอ้านี่
ไหนดูสิคะ เบอร์เกอร์รสชาติจะเป็นยังไงคะ
อธิบายว่า
รสชาติเป็นยังไง
ไอ้ครบแล้วนะ
อร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดู โอ้โหแม่นางน้อยหอยสัง <laughs> อ้าวกินเป็นเบอร์เกอร์เลยค่ะอันนู้นกินได้ไหมคะ เราจะมารีวิวขนมนะคะ คนที่หนึ่งน้องติมมันเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
มันมีกี่ชั้นคะ
สามชั้น
ใช่หรือเปล่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก นับให้ดีว่ากี่ชั้น
สอง สาม
สาม very good น้องตังมีกี่ชั้นคะ สองชั้น
ตกเลขกัน
รสชาติเป็นยังไงคะน้องตัง
เหนียวนุ่มหนับ
อะไรนะ
เหนียวนุ่มหนับ
เหนียวนุ่มหนับ <laughs> วันนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะสำหรับขนมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีหวีแหวน Care Bear bye bye อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวใครนะคะช่องติดตาม family
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye
ใส่เค้ก
น้ำลายไหล
โอ้โหน้องตางกินใหญ่เลย bye bye กัน bye bye ลาไปพร้อมกับภาพสองคนพี่น้องกินเบอร์เกอร์นะคะ